ครับสวัสดีครับผม PY Phaksaran พินโยครับผมธนพรยานยนต์ทุ่งสง อ่ามา test อ่าวาล์วน้ำ วาล์วน้ำ Honda Civic อ่าใช้ได้หรือไม่ อ่าตัวนี้เป็นตัวติดรถนะครับเป็น Honda Civic เป็นวาล์วของ Honda Civic ติดรถ รู้สึกว่า ต้มจนน้ำเดือดแล้ววาล์วยังไม่เปิด เปิดบ้างไม่เปิดบ้างแสดงว่าสปริงเสื่อมสภาพหรือว่า โอริงพวกยางพวกอะไรเสื่อมสภาพ อุณหภูมิรู้สึกเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแต่วาล์วน้ำยังไม่เปิด ไม่เปิดให้นะ รู้ว่ามีตะกอนตะกอนติดอยู่วันนี้ล้างหม้อน้ำเสร็จแล้ว วาล์วน้ำไม่เปิดวาล์วน้ำไม่เปิดเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง บางครั้งเราคิดว่า น้ำดัน น้ำดันในห้องเครื่องในหม้อพัก อ่าน้ำดัน และทำให้การเช็ครถการเทสรถ การใช้รถขับขี่ รู้สึกว่าไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะ ตัวนี้วาล์วไม่เปิดวาล์วไม่เปิด วาล์วน้ำไม่เปิด อ่าวาล์วน้ำไม่เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหรี่ไฟ นี่อุณหภูมิน้ำเดือดจัดปุ๊บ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 เลย ต้มไก่ได้แล้วฮะ แล้วต้มไก่ต้มไข่สุกแล้ว ร้อนจัดมากนี้ไปเดือดจัดเป็นพันองศาแล้วครับผม หรี่ไฟปิดไฟปิดไฟแล้วเติมน้ำดูเรามาเช็คดูก่อนว่า ว่าวาล์วเปิดหรือไม่ลูกยางวาล์วใต้ล่างเปิดหรือไม่ ดูนะดูนะ ไม่ต้องยกมาเดี๋ยวมันเย็นเย็นแล้วมันจะเปิดอ๋อไม่เปิด เปิดหรือไม่เปิดหรือไม่ดูนะดูนะ วาล์วน้ำ อ๋อเปิดแล้วตัวนี้เปิดแล้วเปิดแล้วน้ำรั่วได้แล้ว แต่มันเปิดช้าไปหน่อยนะ เปิดแล้วครับมีช่องช่องไฟอยู่เห็นไหมเห็นไหมช่องไฟตรงนี้ เปิดแล้ว น้ำเปิดวาล์วน้ำเปิดแต่เปิดช้า ช้ามาก น้ำต้องเดือดจัดก่อนถึงจะเปิด ถ้าว่าน้ำเปิดอ่าน้ำจะไหลได้เห็นไหมเห็นไหมเป็นช่องไฟอยู่ ถือว่าตัวนี้ยังใช้ได้ ใช้งานได้อยู่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เพราะว่า มันเปิดช้า เพราะว่าการใช้งานประมาณตั้งแต่ปีเก้าสาม เป็นสิบยี่สิบปีฮะ เห็นไหมเปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บมีช่องไฟอยู่เห็นไหมเห็นไหมช่องไฟ ช่องไฟสามารถมองลอดผ่านได้เดี๋ยวผมเติมน้ำไปนะฮะ เติมน้ำไปดูว่าวาล์ววาล์ววาล์วตัวนี้มันจะ ปิดให้ไหม อ่าเห็นไหมเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว วาล์วปกติ แต่สปริงแข็งไปนิดหนึ่ง เปิดให้แต่ช้า ต้องเติมน้ำไปปุ๊บ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปหาน้ำก่อน หาน้ำมาก่อนเติมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ